สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่พะโล้กินกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำน้ำมาต้มใส่หม้อ เราจะต้มไข่นะคะ นำไข่ลงไปต้มเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวไข่จะแตกค่ะ กะน้ำพอที่จะต้มไข่แต่ละครั้งนะคะว่า ทุกท่านจะทำไข่พะโล้กี่ฟองนะคะ ดิฉันจะทำไข่พะโล้สำหรับ5ฟองนะคะวันนี้ ใส่ไปเลยก็ ใช้ไฟประมาณปานกลางนะคะ ต้มไข่ไปเรื่อยๆให้สุกประมาณ15นาทีถึง20นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันใหม่ค่ะ เมื่อเราต้มไข่สุกแล้ว15นาทีนะคะนำไข่ที่ต้มสุก แล้วลงไปแช่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ ประมาณ5นาทีค่ะน้ำเพื่อเวลาที่เราปอกเปลือกไข่ออกไข่จะได้ สวยๆนะคะ เอาแช่ไว้แบบนี้เลยนะคะประมาณ5นาทีค่ะ เมื่อ แช่ไข่เสร็จ แล้วนะคะประมาณ5นาทีค่ะ หลังจากที่เราต้มเสร็จนะคะก็ปอกเปลือกค่ะ เห็นไหมคะจะเห็นว่าปอกเปลือกออกง่ายนะคะเวลาเรา หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วเอามาแช่ไว้ในน้ำเย็นนะคะก่อนที่จะ ปอกเปลือกค่ะล้างน้ำแล้วก็ พักรวมกันไว้นะคะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปทำไข่พะโล้นะคะ เราจะมาดูวิธีทำไข่พะโล้กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะนำสามเกลอไปตำรวมใส่กันก่อนนะคะสามเกลอก็จะมีกระเทียมมีรากผักชีนะคะและก็พริกไทยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำสามเกลอลงไปผัดก่อนนะคะ จุดไฟตั้งกระทะให้ร้อนนะคะเมื่อกระทะร้อนแล้วให้เทน้ำมันพืชลงไปนะคะเล็กน้อยค่ะ เมื่อน้ำมันพืชร้อนแล้วนะคะให้นำสามเกลอลงไปผัดค่ะ ผัดสามเกลอให้หอมๆนะคะ ให้สุกเหลืองๆก่อนค่ะ เมื่อเราผัดสามเกลอหอมเหลืองแล้วนะคะให้ใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ กะพอประมาณที่จะทำไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้นแต่ละครั้งนะคะ จากนั้นผัดหมูสามชั้น ให้เข้ากับ สามเกลอ ให้สุกเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อเราผัดหมูสามชั้นสุกแล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันจะ เปลี่ยนไปใส่ หม้อ ต้มไข่พะโล้นะคะ ฉันก็ได้เปลี่ยนหมูสามชั้นมาต้มใส่หม้อเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำต้มไข่พะโล้ค่ะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้ใส่ เกลือนะคะลงไป ประมาณ1ช้อนชาค่ะกะดู พอประมาณนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงพะโล้นะคะผงพะโล้แบบนี้ค่ะ รสดีผงพะโล้นะคะ กะใส่พอประมาณเหมือนกันค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะที่เราปอกเปลือกไว้ค่ะ นำลงไปต้มใส่ รวมกับ หมูสามชั้นเลยนะคะ วันนี้ดิฉันจะทำไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้นและก็ใส่เห็ดด้วยนะคะ เห็ดหอมค่ะแบบนี้นะคะ เห็ดแห้งนะคะ เห็ดหอมอบแห้ง เมื่อน้ำน้อยไปนะคะเราก็สามารถเติมน้ำร้อนได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะกะพอประมาณเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ต้มต่อไปนะคะเรื่อยๆค่ะ เมื่อเราต้มพะโล้ใกล้สุกแล้วนะคะ เราก็ทำการชิมดูค่ะ ชิมดูก่อนนะคะ ชิมดูก่อนที่จะใส่เครื่องปรุงเพิ่มนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้ใส่เกลือและก็ผงพะโล้ ลงไปแล้วพร้อมซีอิ๊วดำนะคะ รสชาติของไข่พะโล้ต้มไข่พะโล้เราก็เกือบจะพอดีแล้วนะคะถ้าจืดไปนิดหน่อยนะคะก็เติมน้ำปลาค่ะเล็กน้อยนะคะอย่าใส่เยอะนะคะ ก็ใส่พอประมาณค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการชิมดูอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ ต้มไข่พะโล้เราก็ ใกล้สุกแล้วนะคะค่ะตอนนี้ดิฉันก็ได้ทำการต้มไข่พะโล้มาแล้วประมาณ25นาทีนะคะ เราก็กลับมาดู กันนะคะว่า ถ้าใครชอบให้หมู3ชั้นนะคะไปเปื่อยก็ต้มไว้นานหน่อยนะคะ ประมาณ30นาทีนะคะครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำลดลงนะคะ น้ำแห้งลงก็เราก็เพิ่มน้ำได้นะคะ สำหรับส่วนประกอบในการทำไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้นใส่เห็ดหอมวันนี้ ดิฉันก็ได้เขียนไว้ข้างล่างคลิปเลยนะคะ ทุกท่านสามารถเปิดเข้าไปดูได้ค่ะ ตอนนี้ ดิฉันก็ได้ทำการ ต้มไข่พะโล้มา สุกพอดีแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ ชิมดูอร่อยแล้วนะคะ แล้วก็ตักใส่ภาชนะนะคะ เราใส่ผักชีโรยหน้าเล็กน้อยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้น ใส่เห็ดหอมกินกันอร่อยๆแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปถัดไปด้วยค่ะ ครัวสบายๆหลายเมนูชิวๆขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย